เรื่องนี้ก็เจอเป็นประจำครับเพื่อนๆหลังฉีดยาคุมเสร็จฝนตก สูบน้ำใส่นาข้าวรอบแรกหลัง ใส่ปุ๋ยน้ำล้นคันนา พ่นฮอร์โมนฝนตก พ่นเชื้อราต้องใส่ฮอร์โมนเพราะเข้าใจว่า ต่อความเชื่อ ของชาวนาไทยปัจจุบัน ในกลุ่มรุ่นคนเก่าๆยังมีความเชื่อและยังมีความเข้าใจในแบบ เก่าๆ ตำรายังส่งต่อส่งทอดมายังรุ่นลูกรุ่นหลานในปัจจุบัน ซึ่งมันยาก ต่อการเปลี่ยนแปลงมากครับ ประเด็นที่ผมจะพูดในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะต้องการจะไปเปลี่ยนแปลงใครแต่ผมกำลังจะให้เพื่อนๆรู้และเข้าใจถึงหลักเหตุและผลของสิ่งที่ผมจะพูด12ข้อ ว่าความเป็นจริงแล้วมันคืออะไรแล้วมันเป็นยังไงและสิ่งที่เราเข้าใจอยู่มันถูกต้องไหมตามแบบฉบับของเราครับข้อแรกที่ผมเจอเป็นประจำ พ่นยาคุมในนาข้าว2รอบดีกว่ารอบเดียว สมัยก่อน2รอบไม่มีนะครับเพื่อนๆสมัยก่อนเนี่ย ไม่ได้พ่นด้วยซ้ำครับไม่ได้ใช้ยาคุมเลยด้วยเสียด้วยซ้ำครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆเพราะว่าปีนึงทำนาครั้งเดียวเองแล้วกว่าจะได้ทำนาเนี่ยหญ้าเอ้ย คือ ข้าวพื้นเอ้ยอะไรต่างๆครับมันขึ้นจนเต็มที่ไปหมดละ มันก็เลยทำให้นามันไม่ค่อยมีหญ้าส่วนใหญ่ก็จะเกิดก็จะมีแต่พวกหญ้าที่เกิดใต้น้ำพวกผักบอดนาเทียนนาพวกกกต่างๆพวกนี้ครับในปัจจุบันมันไม่ใช่นะครับเพื่อนๆเราเอาสมมติฐานและสิ่งที่ปู่ย่าตายายเราบอกเล่าในอดีตนะมาใช้ในปัจจุบันไม่ได้นะ เพราะว่า ระบบ การทำนาแบบทุนนิยมมันเปลี่ยนวิถีชีวิตเราไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้การเกิด ลูกหญ้าการเกิดเม็ดหญ้าการเกิดข้าวพื้นการเกิดเม็ด ข้าววัชพืชในนาข้าวเราเนี่ยมันก็เยอะ นะมันก็เป็นอย่างนั้นมันก็เลยใช้หลักการแบบเก่าไม่ได้ที่นี่จะแยกให้เห็นอย่างชัดเจนก็คือว่า ถ้ารอบเดียวเนี่ยเพื่อนๆถ้าคุ้มรอบเดียวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ที่เขาคุ้มสองที่เขาฉีด2รอบเขาจะฉีดในลักษณะแบบไหนคนส่วนใหญ่เขาจะฉีดในลักษณะแบบว่า รอบแรกคุมเลนฉีดคุมเลน ซึ่งสารคุมเลนที่เขาใช้โดยทั่วไปก็จะใช้สารบิวทาคอร์แล้วเวลาฉีด เก็บหญ้าในรอบที่2ก่อนใส่น้ำ ก็จะใช้สาร ตัวนี้ครับ สารตัวนี้คือสารกลุ่มไหน ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องชาวนาในเขตบ้านผมเนี่ยก็ใช้ยาตัวนี้ในการฉีดเก็บ ซึ่งชื่อการค้ามันก็คือ MC0 ครับ ขออนุญาต ออกชื่อหน่อยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ไปพาดพิงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ ท่านผู้ผลิตนะ แต่เพียงแต่ว่าผมจะสะท้อนถึงปัญหาของคนในโซนบ้านผมเนี่ยให้ทุกคนนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกคนได้เข้าใจถึงสภาพปัญหาที่ชาวนาในเขตบ้านผมเจอว่าการใช้ยาในตัวนี้ครับมาฉีดในนาข้าวเนี่ยปัญหา แรกเลยที่ชาวนาในบ้านผมเนี่ยเจอคือหญ้าดื้อยาครับเพื่อนๆไอ้ยาตัวนี้เนี่ยเวลาฉีดไปเนี่ยมันเหมือนใช้สารพาราควอตฉีดเลยครับหันหลังประมาณ 6-7 ชั่วโมงถ้าไซส์ถึงก็หันหลังแล้วเหลืองเลยครับ ใบไหม้เลยครับ ไอ้ความเข้าใจของเราเนี่ยเราก็มองเผินๆเราก็เหมือนว่าหญ้ามันจะตายดีถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นครับเพื่อนๆตอนนี้ ชาวนาในเขตบ้านผมเนี่ยกำลังเจอกับปัญหาหญ้าดื้อยา ฉีดเท่าไรก็ไม่ตายสุดท้าย จบด้วยอะไรครับ มอเตอร์ตัดข้าวดีด ฉีด2รอบนะครับเพื่อนๆก็ยังเอามันไม่อยู่ อ่ะสิ่งนี้ก็ระวังให้ดีนะครับเพื่อนๆถ้าใครที่ยังใช้ยาตัวนี้เก็บหญ้าในรอบที่2อยู่ ระวังนะครับ และท่านจะเจอเหมือนกับชาวนาในเขตบ้านผม ด้วยความเข้าใจว่า ฉีด2รอบมันจะทำให้อยู่ คุมหญ้ากำจัดหญ้าได้ดีกว่าการฉีดยาคุม ฆ่ารอบเดียวเนี่ย อันนี้เป็นความเชื่อและความเข้าใจที่ผิดครับ ผมจะบอกไว้เลยนะครับเพื่อนๆหัวใจสำคัญของการคุมหญ้าให้อยู่ในแปลงนาเนี่ย มันคือน้ำครับ ใส่น้ำช้า น้ำไม่อยู่น้ำ ต่อให้ยาดีแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ครับเพื่อนๆต่อให้คุณใช้หลักการของเราที่อธิบายมาตั้งหลายต่อหลายคลิปก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้ครับสรุปก็คือ ไม่ได้เกี่ยวกันครับมันอยู่ที่การจัดการ ข้อที่2เรื่องนี้ก็เจอเป็นประจำครับเพื่อนๆหลังฉีดยาคุมเสร็จฝนตก คุมหญ้าไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวต้องแยกให้ออกก่อนนะครับเพื่อนๆว่า ไอ้ฝนตกเนี่ย ตกทันที หรือว่าเว้นไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงความเข้าใจของเราเราเข้าใจว่าน้ำฝนเนี่ยมันจะไปล้างยาออกถูกไหมครับด้วยหลักการเนี่ยครับของยาเนี่ยครับเพื่อนๆมันก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับแว็กที่ไปเคลือบหน้าดินนะครับมันก็มีส่วนหนึ่งครับเพื่อนๆที่มันถูกเจือจางเนาะ แต่ทีนี้ถามว่าประสิทธิภาพของการคุมเนี่ย ระหว่างฝนตกกับฝนไม่ตกแตกต่างกันไหม ไม่ได้แตกต่างครับในกรณีคุมอย่างเดียวนะครับในกรณีคุมอย่างเดียวนะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการฆ่านะครับแต่ที่นี้ถ้าเกิดว่าคุมและฆ่าล่ะ ก็ต้องระวังครับเพื่อนๆสารคุมฆ่า ที่อยู่ในกลุ่มแพทิลาคอ หรือไพริเบนซอกซินตามที่เวลาใส่น้ำท่วมข้าวน้ำไม่ขุนน้ำไม่เน่า ข้าวไม่ตายแต่ถ้าเป็นสารที่อยู่ในกลุ่มบิวทาคอโพพานิล อันนี้น้ำท่วมไม่ได้นะครับเพื่อนๆตายเรียบเลยนะครับ ในความเข้าใจนี้ที่ว่าฝนตกแล้วน้ำฝนจะพาเอายาออกไปจากนาหมด อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดเลยครับเพราะเมื่อฉีดแล้วสารมันจะแทรกซึมไปตามความชื้น และมันจะกระจายตัวไปจนมันสัมผัสเม็ดหญ้าที่มันซ่อนที่มันมกอยู่ตามใต้ดินตามซอกเลนตาม อะไรต่างๆครับนี่คือหลักการของมัน แต่ถ้ามันจะล้างมันก็ควรล้าง ถ้ามันจะล้างมันก็ล้างแค่ชั้นแท็กชั้นผิวบนนะครับไอ้ส่วนที่ฝังตัวอยู่ในดินเนี่ย ถ้ายามันแทรกซึมลงไปถึง ก็มีผลในการคุมได้เช่นกันครับทีนี้จะมีคนถามว่าในกรณีที่ฉีดคุมเลนฝนตก จำเป็นต้องกักน้ำไหม ในกรณีที่ฉีดคุมเลน หลังจากวันหนึ่งวันกักน้ำไม่ได้ และไม่จำเป็นต้อง ฉีดซ้ำอีกแล้วครับ วิธีการนี้ผมใช้มาแล้วครับเพื่อนๆแล้วมันได้ผล ให้ใช้วิธีการไหนรู้ไหมครับ นับต่อไปให้ได้ประมาณ 3-4 วันใส่น้ำทันทีเลยแล้วใส่น้ำพยายามคุมอย่าให้น้ำแห้ง พยายามคุมอย่าให้น้ำท่วมยอดข้าวนานต่อเนื่องกัน เกินไป ปัญหาหญ้าเอาอยู่ครับ ไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะฉีด2 รอบ 3 รอบ เก็บแล้วเก็บอีกเก็บแล้วเก็บอีกแล้วยาเก็บแต่ละตัวไม่ใช่ถูกๆนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็คือข้อเท็จจริงที่ อยากจะมาชี้แจงให้เพื่อนๆเข้าใจกันครับ มาข้อที่3ฉีดเก็บหญ้าดีกว่าฉีดคุมทำไมจำเป็นอย่าหาทำนะครับเพื่อนๆถามว่าทำไม ทางที่ดีอ่ะเอามันตั้งแต่เป็นเม็ด คุมมันตั้งแต่อย่าให้มันเกิดเป็นต้นดีที่สุดเพราะถ้ามันเกิดเป็นต้นแล้วยากที่คุณจะกำจัดมันได้เพราะอะไรเพราะพัฒนาการทางพันธุกรรมของมัน พัฒนาตัวเองมาโดยตลอด เพราะทุกครั้งที่เราใช้ยามันก็จะมีการสะสม มันก็จะมีการทำให้พันธุกรรมมันกลาย แล้วมันก็พัฒนาตัวเองให้ ต่อสู้กับฤทธิ์ของยานี่ก็คือ สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งจากความเข้าใจที่ผิดๆของคน ส่วนใหญ่ข้อที่4สูบน้ำใส่นาข้าวรอบแรกหลังคุมยาหญ้าข้าวจะตาย ถ้าน้ำท่วมข้าวข้อนี้ขอแยกเป็น2กรณีเหมือนอย่างข้อต้นเลยครับที่ผมพูดไปคือว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราใช้สารบิวทาคอร์โพพานิล มีปัญหาแน่ครับ ต่อให้เป็นข้าวต้นใหญ่ต้นโตเมื่อน้ำท่วมยอดตายนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสารในกลุ่มแพทิลาคอร์ ครับไพริเบน นะ อันนี้ไม่เป็นไรครับมีคนถามผมเกี่ยวกับเรื่องนี้คือว่า ระหว่างการใช้สารแยกไพทีละคอกับไพริเบนซอกซิม กับใช้สารร่วมที่อยู่ในภาชนะเดียว แบบไหนจะดีกว่ากัน จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมใช้มานะครับที่เป็นชนิดบรรจุร่วม ดีเฉพาะปีแรกที่เขาออกมาขายครับเพื่อนๆพอหลังจากนั้นปุ๊บ สู้ในแบบที่แยกใช้ไม่ได้ครับ อันนี้ก็บอกให้เพื่อนๆเข้าใจเลยจากประสบการณ์ส่วนตัวของเรามาถึงข้อที่5อันนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกครับ เวลาไม่ทำเรื่องนี้ก็กลายเป็นคนขี้เกียจไปเลยโดยปริยาย ก็ตลกดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆคือเรื่อง การ ซ่อมข้าวตามปักตามหลุม ที่เน่าที่ตาย ที่ไม่เกิด แล้วจะทำให้ผลผลิตของข้าวได้เพิ่มขึ้นเกินไร่เกินนา เพื่อนๆครับ สำคัญในเรื่องที่ควรสำคัญดีกว่าครับแต่ถ้าคุณว่างจนไม่รู้จะทำอะไรอย่างนั้นเราก็ ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ ถ้าในกรณีที่ จำเป็นที่จะต้องเอาทุกปักเอาทุกซอกทุกซอยนะครับอันนี้เพื่อนๆกำลังเข้าใจผิดโทษนะครับอย่าบูลลี่อย่าดราม่าครับผมนะ ไอ้ที่รถเกี่ยวพ่นทิ้งนะครับเพื่อนๆมากยิ่งกว่าไอ้ที่เพื่อนๆเอาไปซ่อมไว้อีกเสียด้วยซ้ำครับ อันนี้เราต้องพูดกันตรงๆนะครับ ก็ต้องพูดตามเนื้อผ้านะ มันไม่มีรถคันไหนหรอกครับที่เกี่ยวได้สะอาดบริสุทธิ์ 100% โดยที่มันไม่มีการร่วงหกตกหล่นเลยเนี่ยครับ และอีกอย่างนะไอการที่เอาข้าวไปซ่อมตามปักตามหลุมนะ แทนที่มันจะได้ข้าวเพิ่ม แทนที่จะได้เงินเพิ่มเงินลดนะครับเพื่อนๆลดยังไงรู้ไหมครับ เวลาเกี่ยวไปปุ๊บข้าวเขียวข้าวติดเขียวโดนตัดราคา นี่คือสาเหตุและเวลาเกี่ยวข้าวเขียวโอกาสที่หัวนวดของรถเกี่ยวเนี่ยจะฟัดรุดเนี่ยก็น้อย พอน้อยเกิดผลอะไรครับที่ได้มันไม่เท่ากับที่เสียออกไปไงครับ อันนี้ก็คือเหตุผลเพราะฉะนั้นถ้าจะทะเลาะกันเรื่องทำไมไม่ซ่อมข้าวตามปักตามหลุม อันนี้ผมว่า เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติใหม่เถอะครับเพื่อนๆลองเปิดใจและลอง มองอะไรกว้างๆดูบ้างครับ ผมเคยมีปัญหากับ คนในบ้านอยู่พอสมควรเกี่ยวกับการทำคันนาให้ใหญ่ๆเพื่อกักน้ำให้อยู่ แล้ว ด้วยความเข้าใจของเขาเขาก็เข้าใจว่าเมื่อทำคันนาใหญ่ ที่มันก็หายไปเพราะที่มันหายไปผลผลิตในนาข้าวมันก็จะหายไปด้วยแต่ บทสรุปผมพิสูจน์ให้ ครอบครัวผมเห็นว่า สิ่งที่เขาเข้าใจนั้นมันผิดมาโดยตลอดไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับ ตามนั้นข้อที่6ครับ ใส่ปุ๋ยน้ำล้นคันนาแล้วน้ำจะพาเอาปุ๋ยไปในหมดอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับเพื่อนๆ ถ้ามันง่ายอย่างนั้นนะ เราคงไม่ต้องหว่านปุ๋ยแล้วครับเอาปุ๋ยไปวางตรงปากน้ำท่าน้ำตรงบิ้งแรกตรงรูน้ำขังเลยครับเราปล่อยให้มันไหลไปทุกบิ้งเลยครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับเพื่อนๆนะ ไอ้ที่มันจะไปอ่ะ ไนโตรเจนเนี่ยไปแน่ๆอันนี้เข้าใจอยู่แต่ว่าสัดส่วนในการไปของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่ามากจนถึงขนาดว่า มันไม่มีประสิทธิภาพหรือมันไม่ออกฤทธิ์เลยนะอันนี้ต้องเข้าใจไว้ด้วย โอ้ถ้าจริงๆผมก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับอย่างที่เพื่อนๆเข้าใจอย่างที่พ่อแม่พี่น้องรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายที่บอกต่อๆกันมาว่าน้ำล้นคันนา น้ำพาปุ๋ยไปในหมดเลยมันจะใส่ไปทำไม นะโอ้ยอย่างนี้ก็สบายสิครับเพื่อนๆไม่ต้องหว่านเลยถูกไหมผมก็ยกกระสอบไปเทหน้าท่าเทหน้าท่าเทหน้าท่าแล้วปล่อยให้น้ำพาเอาปุ๋ยไปทุกบิ้งทุกบิ้ง ไม่ดีกว่าเหรอครับถูกไหมแต่จริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ไอ้สัดส่วนจริงๆแล้วต่อให้มันล้นหรือไม่ล้นนะเพื่อนๆไอ้นี่เข้าใจสมัยนะต่อให้น้ำมันล้นบนคันนาหรือไม่ล้นบนคันนาอย่างไงมันก็ไป ถ้ามันไม่ไปข้างบนมันก็ไปข้างล่าง ข้างบนคืออะไร ไอ้ที่ล้นคันนาไหลออกไปหาแปลงชาวบ้านเขาอะนะเนี่ยไปแน่ๆอย่างไงมันก็ไป อ่ะถ้ามันไม่ล้นขึ้นข้างบน มันก็ระเหยขึ้นข้างบนด้วยความร้อนของการยกตัวของไนโตรเจน อ่ะอันนี้ก็ไป อ่ะแล้วถ้ามันไม่ไปสองทางนี้มันไปทางไหน มอดทางดิน ไปทางใต้ดิน ความชื้นไปไหนไนโตรเจนไปนั่นอันนี้ก็ไป ต่อ ให้ ล้นหรือไม่ล้น ยังให้มันก็ไปครับ ถ้าสมมุติฐานหรือถ้าสิ่งที่ผมบอกเล่านี้มันไม่เป็นความจริง ทำไมไนโตรเจนถึงอ่อนฤทธิ์ ใส่ไปแค่7 วันเอง ฤทธิ์มันอ่อนละ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ถูกไหม ต้องใช้วิจารณญาณดีๆนะครับเพื่อนๆเปิดใจให้เป็นกลางในการฟังเหตุและผล ที่ผมอธิบายนี้นะครับ ดังนั้นสรุปเลยนะครับ ต่อให้ล้นหรือไม่ล้นยังไงก็ไม่ได้กระทบกับข้าวเลยครับเพื่อนๆที่จะตอบสนองกับปุ๋ยที่เราใส่ มันก็เพียงแค่ความรู้สึกในการชี้วัดเท่านั้นเองครับ ข้อที่7ใส่ปุ๋ยไม่มีน้ำ เรื่องนี้เคยได้ยินมาอยู่เหมือนกัน เคยได้ยินมานานแล้วครับเพื่อนๆ ไอ้ประเภทที่ว่าปล่อยให้ดินแตกระแหงแล้วหว่านปุ๋ยแห้งๆเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยเอาน้ำเข้าอย่าหาทำนะเพื่อนๆนะ ไอ้วิธีการแบบนี้ หัวเพื่อนๆจะไล่น้ำไปถึงไอ้ส่วนท้ายที่เพื่อนๆใส่ปุ๋ยรอไว้นะครับ ปุ๋ยระเหิดขึ้นข้างบนหมดนะครับ ดินแห้งไม่มีความชื้นทำละลายไม่ได้ ปุ๋ยเลือกที่จะขึ้นข้างบน นะเพราะฉะนั้น วิธีการและหลักการนี้ ไม่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่งนี่ก็คือสิ่งที่ คนรุ่นเก่าๆบอกต่อกันมา ข้อที่8หวานถี่ได้ฟางหวานหางได้ข้าว โอ้ยเพื่อนๆเอ้ยมันหมดยุคแล้ว ความสภาพความเสื่อมโทรมของดินนะมันไปขนาดไหน ไอ้คุณทำปีละครั้งคุณไม่ต้องมาคุยกับเรานะ คือประเด็นที่ผมคุยในวันนี้มันสำหรับนาที่ชอกช้ำทำปีละ3 หน นะไอ้คนที่สภาพความอุดมสมบูรณ์ของดินมันมีเป็นทุนอยู่แล้วเนี่ยบอกว่าเฮ้ยหว่าน25 กิโลต่อไร่กูก็ได้เยอะ แกไม่ต้องมาพูดเยอะ เอาก็แล้วแต่คุณได้ดีมันก็ถูกแล้วไงครับมันก็ตอบโจทย์คุณแล้วถูกไหมแต่ประเด็นที่ผมจะพูดเนี่ยวัตถุประสงค์ของสิ่งที่ผมจะสื่อเนี่ยกำลังสื่อกับคนที่ ไม่มีเวลาพักฟื้นให้ดินเลยนะแยกให้ออกนะครับเพราะฉะนั้น ในความเข้าใจนี้ ถ้าเข้าใจว่า ถี่ได้ฟางหางได้ข้าวนะครับ มันคือยุคที่ดินมีสภาพความสมบูรณ์ มีสภาพความพร้อมของสารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเป็นทุนที่ดีอยู่แล้ว แต่สมัยเนี่ยต่อให้คุณหว่านถี่หรือต่อให้คุณหว่านหางยังไงคุณก็ต้องใส่เคมี ถ้าคุณจะทำผลผลิตออกขายไปยังโรงสีออกจำหน่ายไปยังท่าข้าว แต่ถ้าคุณจะทำให้กินโอเคนั่นอีกเรื่องนึงนะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ นะ ทำทีใส่ปุ๋ย ทำหางคุณก็ต้องใส่ปุ๋ย ในเมื่อมันจะใส่อยู่แล้ว ก็ทำไมไม่ทำให้มันมีตัวแปรที่มันให้ผลผลิตกลับมาเยอะๆล่ะครับ ถ้าสิ่งที่ผมบอกเล่านี้มันไม่เป็นความจริงนะเพื่อนๆนะ คงไม่มีเพื่อนๆหลายๆท่านย้อนกลับมาถามผมหรอกครับว่า ผมก็ทำตามหลักวิชาการมันก็ไม่เห็นได้เกินไร่เกินนาเลย นี่ไงครับมันคือเหตุผล เราต้องนึกถึงปัจจัยของดินเรานะครับว่ามันมีต้นทุนที่ดีมากน้อยแค่ไหนตามนั้นนะครับ ข้อที่9พ่นฮอร์โมน ฝนตก จะไม่ได้ผลต้องฉีดซ้ำอันนี้มันจะว่าเป็นคำถามก็เป็นคำถามไอ้จะว่าเป็นความเชื่อก็เป็นความเชื่อว่าเมื่อฝนตกฝนก็ล้างยาออกเพื่อนๆครับ เข้าใจไว้นิดนึงนะครับเพื่อนๆครับ ธาตุอาหารทุกตัวนะครับ ที่เราฉีดพ่นให้กับข้าวเนี่ยผ่านผนังเซลล์นี่นะ ต่อให้มันไม่ได้ทั้งใบนะครับมันตกสู่พื้นดินเนี่ย รากข้าว ไปสัมผัสหรือไปได้ปุ๋ยจากการแทรกซึมเนี่ยครับ ข้าวก็ยังเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกต่อหนึ่ง โอเคไหม แต่กลับกันนะครับกับทางดินถ้าใส่ไปแล้วกินไม่หมดไม่ทันดินน้ำมีความร้อนปุ๋ยระเหิด ข้าวเอามาใช้ประโยชน์กับ รอบสองไม่ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้นี่คือข้อแตกต่างนะ สรุปก็คือฝนตกล้างยาฝนตกล้างปุ๋ยนั่นนะ ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวไม่มีผลนะครับ ถ้าเราสามารถฉีดพ่นได้ฉีดครับถ้าเราฉีดพ่นไม่ได้ ก็ รอฝน เบาเม็ดนะครับแล้วก็ฉีดพ่น นะไม่จำเป็นว่าจะต้องรอใบแห้งไม่จำเป็นจะต้องไม่เกี่ยวเลยครับ ไม่เกี่ยวเลยนะทำมาแล้วนะครับสิ่งที่พูดนี้ทำมาแล้วนะ ทีนี้ ขอแยกย่อยออกไปอีกนิดนึงว่า ในกรณีที่ฉีดเพลี้ยฉีดแมลงเนี่ยที่มันลบซ่อนตามซอกตามกีบตามกืบตามกาบใบเนี่ยครับเพื่อนๆแต่ขณะที่ฝนพรำๆเนี่ย เป็นส่วนที่ดีนะ พอตกชึบปุ๊บน้ำฝนพาน้ำยาลงตามต้น แล้วมันก็ลงมาหาพวกแมลงที่มันลบอยู่ตามกีบตามซอกตามกาบใบข้าวเนี่ยนะครับ กลับกลายเป็นส่วนที่ดีนะอันนี้ฝากเพื่อนๆไว้นิดนึงนะครับกับความเข้าใจที่ ผิดๆในแบบเก่าๆว่า มันไม่ดีมันไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็มาทะเลาะ กัน นะครับ ข้อที่10พ่นธาตุอาหารพืชเข้าทางปากใบโอ้โหเพื่อนๆเอ้ย เราไม่รู้จะกี่รอบแล้วเนาะเรื่องนี้เนาะ ก็ยังได้ยินอยู่งั้นเนี่ย ไปเจอที่ไหนก็ยังพูดกันอยู่อย่างนี้แหละกับเรื่องพวกนี้กับ เป็น คนเจน ไม่ใช่คนเจนเก่าอะนะครับเป็นคนเจนกึ่งๆอะ กึ่งๆซึ่งข้อมูลต่างๆนี่ก็ได้มาจาก วิชาการนี่แหละครับ เนาะก็บอกเล่าต่อๆกันมา แล้วก็ไปฟังตามสื่อต่างๆนะครับก็ว่า เข้าทางปากใบเข้าทางปากใบ ไอ้คนที่เข้าใจว่าโอ้ฉีดทรายไม่ได้เดี๋ยวปากใบปิดแล้ว มันจะไม่มีประสิทธิภาพมันจะไม่ได้ผลนะครับ ฟันธงเลยนะเพื่อนๆนะไอ้ความเข้าใจนี่ผิดนะครับ นะเข้าใจสมัยด้วย เนาะตามนั้นนะ11ตัดใบข้าวเป็นการกำจัดข้าวดีดกับ หญ้าในนาข้าวเข้าใจผิดนะครับเพื่อนๆครับ เป็นยิ่งการเพิ่มจำนวนของข้าวดีดและหญ้ามากกว่าเดิมมาสิครับ เพราะอะไรพอตัดข้อไปปุ๊บแตก2กิ่ง3กิ่งเลยครับมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมมากกิ่งแล้วมันยังต้องมากเม็ดอีกด้วย แล้วออกดอกออกเม็ดเร็วกว่าเดิมยิ่งเพาะหญ้ามากในนา ขึ้นมากกว่าเดิมอีกแล้วไอ้ข้าวดีดนี่ก็แปลกพอตัดกิ่งปุ๊บออกแขนงออกแขนงข้างออกมาสองรวงเลยที่นี่ นี่ เพราะฉะนั้นการตัดข้าวดีดไม่ใช่การแก้ปัญหาเรื่องข้าวดีดกับ หญ้าในนาข้าวนะครับอันนี้ ถ้าใครยังมีความเข้าใจแบบนั้นอยู่ ลองเปิดใจฟังเราดูสักนิดครับ 12 ข้อสุดท้าย พ่นเชื้อราต้องใส่ฮอร์โมนเพราะเข้าใจว่า เมื่อเราพ่นเชื้อราข้าวมันโทรมข้าวมันอ่อนแออยู่ก็ต้องการให้ข้าวฟื้นตัว แล้วก็ไปใส่ฮอร์โมนเป็นคำถามว่า ทำไมถึงห้ามใส่จับใบทำไมถึงห้ามใส่ฮอร์โมน กับการฉีดเชื้อรากับการฉีดป้องกันปัญหาเชื้อราในนาข้าวเพราะอะไร เพื่อนๆครับ ปุ๋ยมันเป็นกรดนะครับ ฮอร์โมนมันเป็นกรดนะครับ แล้วไอสารจับใบเนี่ยมันคือสารลดแรงตึงผิว สภาพความเป็นกรด การลดแรงตึงผิวเกิดการแทรกซึมที่ดีแล้วการแทรกซึมที่ดี ทีนี้ ประเด็นถ้าปุ๋ยมันเข้าไปอย่างเดียวก็ดีเองเพื่อนๆแต่ ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่งั้นสิ ยาไม่ใช่ฉีดฟึ่งแล้วเชื้อมันตายทันทีเลยเมื่อไหร่ แล้ว มันไม่ได้การันตีว่าไอ้ส่วนที่มันไม่โดนยามันก็ต้องตายไปด้วยนี่ในขณะที่เราฉีดพ่นเพราะฉะนั้น ไอ้เชื้อไอ้ที่มันแข็งแรงอยู่อะมันก็มีโอกาสเล็ดลอดเข้าไปยังรอยต่อผนังเซลล์ของต้นข้าวได้ในขณะที่เราลดแรงตึงผิวของต้นข้าวในกรณีใส่ยาจับใบไงครับ แล้วมันก็ยิ่ง ได้สารอาหารที่ดีจากสภาวะความเป็นกรดของปุ๋ยไงครับ มันก็เลยทำให้เกิดอาการอะไรครับมันก็เลยทำให้เกิดอาการเป็นโรคเชื้อรา มากกว่าปกติในกรณีของการฉีดยารักษาเชื้อราย้ำนะครับในกรณีของการฉีดยารักษาเชื้อราครับ